อาการเวียนศีรษะนะคะ เป็นโรคที่เราจะต้องรู้ทันก่อนที่จะเกิดอันตรายนะคะ เพราะว่ามีหลายสาเหตุมากเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาเฝ้าระวังนะคะ ในคนที่เรารักนะคะ ว่าเมื่อเกิดภาวะอาการเหล่านี้เราต้องรีบเช็ค แล้วก็รีบพาไปหาหมอนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ คนแค่เวียนศีรษะเฉยๆนี่แหละนะคะอาการเวียนศีรษะเป็นอาการที่คนส่วนใหญ่ต้องเคยพบและประสบเจอ แต่บางรายอาจมีอาการเวียนศีรษะแบบรู้สึกหมุน แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวหรือสิ่งของที่มองเห็นเนี่ยหมุนไป เมื่อรู้สึกว่าตัวเองหมุนไปทั้งๆที่ตัวเองอยู่กับที่นะคะ แล้วก็มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนอาจส่งผลต่อการทรงตัวและการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะว่ามีสาเหตุเนี่ยของโรคเนี่ยซับซ้อน แล้วก็การตรวจวินิจฉัยและประเมินอย่างถูกต้องจะเป็นสิ่งสำคัญที่เข้าไปสู่ภาวะการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ เน้นก็คือเราต้องแก้ที่ต้นเหตุนั่นเองนะคะ เพื่อจะรักษาอาการเวียนศีรษะให้ถูกต้อง อาการเวียนศีรษะเป็นคำที่มีความหมายค่อนข้างกว้าง และอาจหมายถึงการมึนศีรษะ วิงเวียน งง รู้สึกโคลงเคลง ทรงตัวไม่ค่อยได้ มีความรู้สึกลอยๆวิวๆ มีอาการตื้อๆในศีรษะ ซึ่งแบ่งอาการออกเป็น2ลักษณะ คืออาการมึนเวียนศีรษะ ก็คือหมายถึงอาการที่มึนศีรษะไปจนถึงอาการวิงเวียนศีรษะ ซึ่งอาการไม่เฉพาะเจาะจงเกิดได้จากหลายโรคนะคะ เช่นโรคระบบทางไหลเวียนโลหิตนะคะ หรือโรคระบบทางเดินประสาท หรือภาวะโลหิตจางนะคะ ส่วนอาการวิงเวียนจากบ้านหมุนนะคะ เป็นอาการวิงเวียนศีรษะแบบรู้สึกหมุนหรือโคลงเคลงเท่านั้นนะคะ ซึ่งลักษณะของอาการวิงเวียนศีรษะแบบบ้านหมุนเป็นอาการหรือสาเหตุมาจากความผิดปกติของอวัยวะที่เกี่ยวกับการทรงตัวในหูชั้นใน ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่คอยรับการทรงตัวสมดุลของร่างกายในท่าต่างๆ เมื่อเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นจึงทำให้มีอาการเวียนศีรษะแบบรู้สึกหมุน ผู้ป่วยจะรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยหมุนนะคะ หรือตัวเองหมุนมีความแตกต่างกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าโคลงเคลงทั้งๆที่ตัวเองอยู่กับที่ แล้วก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว ในรายที่มีอาการรุนแรงมากอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีความรู้สึกเหมือนว่าจะเป็นลม มีหูอื้อๆ การได้ยินลดลง มีเสียงในหูร่วมด้วยนะคะ ก็ให้สังเกตดูอาการของคนที่เรารักนะคะ ถ้ามีอาการบ่นว่าเวียนหัวนะคะ โดยสรุปนะคะว่าสาเหตุในการเกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนมีได้หลายสาเหตุนะคะ อาทิเช่น โรคหินปูนในหูชั้นในเคลื่อน หรือโรคเวียนศีรษะขณะเปลี่ยนท่า เป็นโรคที่เกิดจากอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนที่พบได้บ่อยที่สุด และโรคนี้เกิดจากความเสื่อมของหูชั้นใน จึงพบมากในผู้ที่อายุมากขึ้นนะคะ หรือผู้สูงอายุ อาการเฉพาะของโรคนี้ก็คืออาการเวียนศีรษะแบบบ้านหมุนเกิดขึ้นทันทีทันใดในขณะเปลี่ยนท่าทางของศีรษะ เช่น ระหว่างกำลังล้มตัวลงนอนหรือลุกจากที่นอน เงยหน้าหรือก้มหยิบของ อาการมักจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ อาจจะแค่เพียงช่วงวินาทีหรือขยับศีรษะเนี่ยก็เป็นละนะคะ แล้วอาการจะค่อยๆหายไป ผู้ป่วยโรคนี้จะไม่มีอาการหูอื้อนะคะ ย้ำไม่มีอาการหูอื้อ แต่จะพบการสูญเสียการได้ยินหรือเสียงที่ผิดปกติในหูนะคะ ก็เป็น ในรายที่ยกเว้นนะคะ ในรายที่มีโรคหูอยู่ก่อนแล้ว อาจจะมีอาการสูญเสียการได้ยินนะคะ รวมถึงไม่มีอาการทางระบบประสาท เช่นแขนขาชาหรืออ่อนแรงเนี่ยจะไม่มีนะคะ ในกลุ่มนี้นะคะ ต่อมาโรคน้ำในหูชั้นในผิดปกติ หรือโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหูชั้นใน ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะของการเกิดโรค แต่พบว่าอาการของโรคเนี่ยเกิดเป็นผลจากความผิดปกติของน้ำที่อยู่ภายในหูชั้นใน ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการเวียนศีรษะแบบรู้สึกหมุนๆอย่างรุนแรง แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกว่าสมดุลของร่างกายเนี่ยเสียไปทำให้เดินเซหรือล้มได้ง่าย อาการเวียนศีรษะที่เกิดจากโรคนี้อาจเป็นนาทีนะคะ หรืออาจจะเป็นหลายชั่วโมง ซึ่งในระหว่างที่เกิดอาการผู้ป่วยควรอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องขยับศีรษะ แล้วก็อาจจะทำให้อาการเวียนศีรษะเพิ่มขึ้นได้ถ้าขยับนิดนึงนะคะ นอกจากนี้ผู้ป่วยยังอาจจะได้ยินลดลงบ้าง แล้วก็มีเสียงดังในหู ร่วมกับอาจจะมีอาการหูอื้อนะคะ อันนี้มีหูอื้อได้ยินลดลงนะคะ ต่อมาโรคอื่นๆ เช่นนะคะ การอักเสบของหูชั้นใน พบการอักเสบจากเชื้อไวรัสที่พบได้บ่อย เช่นมีอาการเป็นหวัด ระบบทางเดินหายใจเนี่ยอักเสบขึ้นมานะคะ แล้วก็เชื้อไวรัสเนี่ยลามเข้าสู่หูชั้นในและเส้นประสาท ทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีอาการเวียนศีรษะรุนแรง และอาจจะเป็นอยู่หลายวัน แต่ผู้ป่วยมักมีการได้ยินที่ปกติ มีการได้ยินที่ปกติย้ำนะคะ หากเป็นการอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย จะพบในผู้ป่วยที่มีประวัติโรคการอักเสบของหูชั้นกลาง โรคหูน้ำหนวก แล้วลามเข้าสู่หูชั้นใน อาการมักรุนแรงมาก ผู้ป่วยอาจจะมีการสูญเสียการได้ยินร่วมด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบคทีเรียมีการสูญเสียการได้ยินร่วมด้วย เพราะว่าลามเข้าสู่หูชั้นในแล้วนะคะ โรคเนื้องอกของประสาทการทรงตัวหรือเส้นประสาทการได้ยินนะคะ ก็คือมีเนื้องอกนั่นเอง ผู้ป่วยจะมีอาการเวียนศีรษะร่วมกับการได้ยินลดลง ก็จะมีเสียงรบกวนอยู่ในหู รวมทั้งบางรายเนี่ยมีเนื้องอกขนาดใหญ่และไม่ได้รับการรักษา ผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการชาที่ใบหน้าซีกนั้น มีอัมพาตของใบหน้า มีเดินโซเซ มีอาการของสมอง เช่นก้อนเนื้องอกไปกดทับเนื้อสมอง โรคเส้นประสาทการทรงตัวในหูอักเสบนะคะ ตัวนี้อาจจะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะรุนแรงนานหลายวันจนถึงสัปดาห์ และไม่ได้ส่งผลต่อการได้ยินนะคะ ผู้ป่วยยังคงได้ยินเป็นปกติค่ะ ในเรื่องเส้นประสาทการทรงตัวในหูอักเสบนะคะ ผู้ป่วยได้ยินปกตินะคะ ต่อมากระดูกกะโหลกแตกหักจากอุบัติเหตุค่ะ หรือการถูกกระทบกระแทกอย่างรุนแรงนะคะ ต่อมาจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอค่ะ ก็เกิดอาการเวียนศีรษะได้นะคะ กลุ่มคนที่เป็นปัญหากลุ่มนี้มักจะมีปัญหาเลือดจางนะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ สรุปค่ะ คืออาการเวียนศีรษะบ้านหมุนมีสาเหตุที่ซับซ้อน การวินิจฉัยโรคต้องถูกต้องและมีความสำคัญมากถึงจะรักษาได้ผลดีนะคะ และถ้ารักษาในระยะแรกๆจะได้ผลดีกว่าในระยะหลังๆ หากมีอาการเวียนศีรษะที่ผิดปกติควรรีบมาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการของการเจ็บป่วยนั้นๆ แล้วก็เข้ารับการรักษาซะ แพทย์เนี่ยก็อาจจะมีการวินิจฉัย โดยการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดทั้งการตรวจหูตรวจระบบประสาทและการทรงตัว ตรวจการทำงานของอวัยวะการทรงตัวในหูชั้นใน ตรวจดูการกรอกของลูกตานะคะ แล้วก็ดูลักษณะการกรอกเคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะว่า มีการเคลื่อนไหวของลูกตาในท่วงท่าต่างๆเนี่ยถูกต้องดีไหมนะคะ แล้วก็ในบางรายที่ผู้ป่วยสงสัยว่ามีความผิดปกติของการทำงานในหูชั้นในก็จะตรวจพิเศษเพิ่มเติมค่ะ เช่นตรวจการได้ยินนะคะ มีการตรวจการทำงานของอวัยวะ แล้วก็มีการตรวจการทรงตัวของหูชั้นในนะคะ ตรวจวัดแรงดันของน้ำในหูชั้นใน ตรวจการทรงตัว ตรวจการทำงานของเส้นประสาทการได้ยินนะคะ แล้วก็แพทย์เนี่ยจะพิจารณารักษานะคะ ตามสาเหตุที่ก่อให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน ซึ่งแนวทางการรักษาจะแตกต่างกันไปค่ะ โดยแพทย์จะพิจารณาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายแต่ละรายนะคะ จากสาเหตุนั้นๆเลยนะคะ การดูแลตนเองและพยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นก็มีความสำคัญต่อการรักษาและการป้องกันโรคค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยที่มีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนควรปฏิบัติตัวดังนี้เลยนะคะ อันที่1ก็คือหลีกเลี่ยงท่าทางนะคะ ขณะที่เกิดเวียนศีรษะนะคะ เช่นการเวียนศีรษะหรือบ้านหมุนในขณะที่หันศีรษะเร็วๆ การเปลี่ยนแปลงท่าทางอิริยาบถอย่างรวดเร็ว การก้มหรือเงยคอหรือหันอย่างเต็มที่นะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงซะ ลดปริมาณหรืองดการสูบบุหรี่และดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ เช่นความเครียด ความวิตกกังวล สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ และที่สำคัญต้องพักผ่อนนะคะ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะมีอาการเวียนศีรษะเป็นตัวกระตุ้นเลยนะคะ ไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เช่นการขับขี่ยานพาหนะในขณะที่มีอาการนะคะ การปีนป่ายในที่ที่สูงขึ้นนะคะ สรุปนะคะ ข้อเสนอแนะดังนั้นย้ำนะคะว่าคนที่มีอาการเวียนศีรษะควรหยุดพักสักครู่โดยการนั่งพักหรือนอนพื้นราบ นะคะ ไม่ต้องไปเคลื่อนไหว เพราะว่าโอกาสที่จะล้มหรืออุบัติเหตุมีสูงมาก หลีกเลี่ยงท่าทางที่ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ เช่นเวียนศีรษะขณะหมุนหันศีรษะก็ไม่ควรทำ หรือเปลี่ยนอิริยาบถอย่างรวดเร็วจากลุกนั่งมาเป็นยืนจากนอน นอนมาเป็นนั่งอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเวียนศีรษะก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะ การก้มหรือเงยคออย่างหรือหันหน้าอย่างแรงนะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เวียนง่ายนะคะ งดสูบบุหรี่ งดดื่มชากาแฟนะคะ งดปัจจัยกระตุ้น เช่นกลุ่มของความเครียด หรือมีสารก่อภูมิแพ้ การนอนหลับไม่เพียงพอก็ต้องงดให้ได้นะคะ ก็คือให้พักผ่อนให้เพียงพอให้เต็มที่แล้วกันนะคะ เพราะว่าบางคนนอนไม่พอหลายๆวันก็เวียนศีรษะได้ค่ะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ การขับขี่ยานพาหนะปีนป่ายในที่สูงก็หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุง่ายอยู่แล้วล่ะค่ะ การขับรถอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระวังให้มาก ก็สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 173 เรื่องเวียนศีรษะมีได้หลายจากหลายสาเหตุ เราต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนทำการรักษาที่ถูกต้อง เราจะได้หายจากอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ แล้วก็เฝ้าระวัง คนที่เรารักสังเกตอาการทุกอย่างนะคะ เพื่อปกป้องคนที่เรารักไม่ให้เกิดอาการเวียนศีรษะและเกิดประสบอุบัติเหตุให้ได้สำหรับเนื้อหาในวันนี้คิดว่าถ้ามีข้อบกพร่องประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนที่ท่านรัก แล้วก็ปกป้องคนที่ท่านรักกันด้วยการให้ความรู้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย